สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Canon จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อาการก็คือสีไม่ออกนะครับ สั่งปริ้นแล้วสีไม่ออกนะครับ ในแท้งก็มีหมึกปกตินะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับ ขั้นตอนเช็คนะครับ ให้เรายกฝาชุดสแกนขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ดูที่สายเลยนะครับว่าสายหมึกเรานะครับ มันมีหมึกไหมครับ อันนี้ก็คือไม่มีหมึกเลยนะครับ มีหมึกที่แท้งจริงนะครับ แต่ว่าที่สายแท้งไม่มีหมึกนะครับผม หัวพิมพ์ก็จะก็ที่หัวพิมพ์ก็อาจจะไม่มีหมึกเหมือนกัน เวลาสั่งปริ้นก็เลยไม่มีภาพไม่มีอะไรออกมานะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ผมก็ให้เราถอดถอดปลั๊กเลยนะครับ ไม่ต้องกดปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดปลั๊กเราจะขยับหัวพิมพ์ออกมาได้ง่ายๆนะครับ มันจะไม่ล็อกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เราก็ทำการไล่หมึกเลยนะครับ ไล่ระบบหมึกนะครับ หาสลิงมานะครับผม ก็สลิงมาเสียบที่จุดนี้นะครับ เสียบที่รูนะครับ ก็เอาฝาลงนะครับ แล้วก็ดูดหมึกมานะครับ เห็นไหมครับ หมึกก็จะวิ่งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาขึ้น ต้องเอาฝาขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ปิดฝาตัวที่อยู่กับนะครับ ตัวชุดคาริเอตนะครับ เรายังไม่ปิดลง เราต้องล็อกหมึกไว้นะครับ ถ้าเราไม่ล็อกหมึก หมึกก็เวลาเราดูดมา ถ้าเราไม่ล็อกหมึกไว้ หมึกก็จะไหลย้อนกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็หาสลิงมาสามตัวก็ได้ครับ หรือว่าแล้วแต่วิธีนะครับ แต่สำหรับผมก็คืออันนี้วิธีบอกวิธีเช็ควิธีทำง่ายๆก็เอาสลิงมานะครับ มาต่อใส่กับสายแท้ง ถ้าเราไม่มีเลยก็เอาสลิงสามตัวนะครับ มาทำเลย แต่ว่าผมมีอุปกรณ์ต่างหากนะครับสำหรับใครไม่มีก็เอาสลิงทั้งสามตัวแล้วครับ มาดูดพร้อมกันแล้วก็ล็อกไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ของผมนะครับ ผมมีอุปกรณ์อยู่นี่นะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ดูดเอาหัวพิมพ์เข้าไปเสียบ แล้วก็ดูดผ่านหัวพิมพ์มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดทั้งสามสีเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้เองไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ก็เอาสลิงนะครับสามตัวเสียบแล้วก็ดูดมาแล้วก็ล็อกหมึกไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำการดูดก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการดูดทุกสีแล้วนะครับ ก็มาเต็มทุกสีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาฝาตรงหัวพิมพ์ลงนะครับ เลื่อนหัวพิมพ์ไปให้สุดนะครับ แล้วค่อยเอาฝาที่แท้งลงนะครับ ผมเห็นไหมครับ ก็ไม่ไหลย้อนแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ เปิดเครื่องเลยนะครับ สำหรับของลูกค้านะครับ ถ้าไล่ระบบหมึกเสร็จแล้วนะครับ ให้แนะนำสั่งล้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่วิธีสั่งล้างเดี๋ยวผมบอก วิธีสั่งล้างนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มรูปกุญแจนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ ไปหาเลขสามนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทปุ่มไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีสั่งล้างสำหรับลูกค้าที่ไล่ระบบหมึก ที่เอาสลิงดูดมานะครับ แต่สำหรับผมก็คือ ผมดูดผ่านหัวพิมพ์แล้วนะครับ ผมใช้อุปกรณ์ ดูดผ่านหัวพิมพ์แล้ว ผมจะไม่สั่งล้างนะครับ แต่ว่าผมจะ ลอง test หัวออกมาดูเลยนะครับ ว่าหัวจะออกครบปกติไหมนะครับ วิธี test หัวก็คือกดรูปกุญแจหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอจะขึ้นรูปกุญแจนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะ test หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับ ว่าออกครบไหมนะครับ นี่นะครับผม ก็ ตอนแรกที่มาหมึกไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ก็ออกครบสวยปกติทุกสีนะครับผม โอเคครับผม ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ เจอการแบบนี้ก็ลองไปทำดูนะครับผม วิธีไล่ระบบหมึกล้างหัวพิมพ์ง่ายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูหมึกนะครับนะครับหมึกก็เต็มสายปกตินะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ